วันนี้เรามีกล้องใหม่ เย้ กำลังเตรียมที่จะอัดวิดีโอกันอยู่ วันนี้เราจะทำเรื่อง Subliminal ค่ะ Subliminal เนี่ยจริงๆแล้วคืออะไร วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีค่ะ กลับมาอย่างเต็มรูปแบบกับ Awakening Journey นะคะ แล้วก็วันนี้นะจะพูดถึงเรื่องหนึ่งมีน้องที่ขอมานะคะ เรื่อง Subliminal ค่ะ ว่าแต่ Subliminal เนี่ยคืออะไร หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะหยินก็ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนนะ แต่ว่าเคยเรียนค่ะ เคยเรียนถึงเรื่องของ Subliminal แต่เราตอนนั้นในตอนนั้นอะเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่า Subliminal มันเป็นเรื่องที่ทำให้หยินประทับใจด้วยนะ พอมีน้องในคอมเมนต์เนี่ยมาถามแบบว่าพี่หยินทำเรื่องนี้ให้หน่อยได้ไหมเรื่อง Subliminal ลองไป search หาข้อมูลนะคะ แล้วก็พบว่าเอ้ยเรื่องนี้เราเคยรู้มาแล้วนี่นะ คิดว่าจริงๆแล้วเราสามารถถูกสะกดจิตได้ไหม หรือว่าถูกชักจูงโดยข้อมูลที่สอดแทรกเข้ามาได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ Subliminal นะคะ จริงๆคือการสื่อสารผ่านจิตใต้สำนึกค่ะ ทีนี้เราจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้ยังไงล่ะ เขาบอกว่านะคะจิตของเราเนี่ยจาก 100% เนี่ย 90% เป็นจิตใต้สำนึก อีก 10% เป็นจิตสำนึก สำหรับจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกทุกคนรู้และเข้าใจกันดีใช่ไหมว่ามันคืออะไร จิตใต้สำนึกของเรามันก็เป็นเหมือนอะไรที่มันรันอยู่ตลอดเวลาเนาะใต้สำนึกเนี่ยเป็นตัวควบคุมการทำงานหลาย ๆ อย่างของเรา เช่น สมมุติว่ามีคนโยนของมาให้แล้วคุณต้องแบบหลบหรือว่าแบบเราจะต้องหลับตาทันที เพราะฉะนั้นจิตสำนึกของเราอะค่ะจะไม่เคยถามหาเหตุผลว่าทำไมอะเธอต้องให้ฉันหลับตาด้วยล่ะ จิตสำนึกเนี่ยเป็นจิตที่พูดถึงเรื่องของหลักการตรรกะเหตุผล ความเข้าใจ ความรู้ หรือ การแยกแยะ การคิดวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จิตใต้สำนึกเนี่ยมันก็จะรันของมันไปเรื่อยๆ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำไมผู้ชายเนี่ยทำไมถึงชอบผู้หญิงที่มีหน้าอก เพราะว่ามันบ่งบอกถึงการที่จะเป็นเหมือนเป็นแม่ เป็นการให้นมลูก อันนั้นมันเป็นจิตใต้สำนึก ไม่ได้อยากให้เอาข้อนี้ให้เหตุผลว่าเราจะชอบใครสักคนหนึ่งเพราะว่า ใช้สัญชาตญาณดิบหรือจิตใต้สำนึกของเราเป็นตัวกำหนดนะ และจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือการที่จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะรับอยู่เสมอ ไม่ว่าอะไรที่มันเข้ามาเนี่ยจิตใต้สำนึกของเราก็จะรับมันเอาไว้ หรือแม้กระทั่งสมองของเรานะ ถ้าสมมติว่าคนเราเนี่ยจริงๆเราใช้สมองอะเคยได้ยินไหมว่ามีคนบอกว่าเราใช้สมองยังไม่ถึง 100% ของประสิทธิภาพของสมองของเราเลย เพราะจริงๆแล้วอะค่ะ สมองของคนเราอะสามารถจดจำภาพทุกภาพที่เห็นได้นะ แต่ในเวลานอนอะเราจะคัดกรองสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากสมอง เพราะฉะนั้นนั่นแหละถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมบางอย่างเราถึงถูกลืมไป จิตใต้สำนึกก็ทำงานแบบเดียวกันค่ะ เขา record ทุกอย่างเอาไว้ เขารับทุกอย่างเอาไว้ แล้ว Subliminal เนี่ยมันคือการสื่อสารเกี่ยวกับจิตใต้สำนึก แล้วสื่อสารโดยวิธีไหนล่ะ ต้องสื่อสารโดยให้จิตสำนึกไม่รู้ตัวค่ะ โดยเขาจะใช้วิธีการอย่างนี้ค่ะ คือในปีคศ 1957 เนี่ยค่ะ ภาพยนตร์ชื่อพิกนิกนะคะ เคยใช้ Subliminal ในการเพิ่มยอดขายของโค้กและก็ป๊อปคอร์น โดยการที่เขาแทรกข้อความนี้ลงไปในภาพยนตร์ว่าดื่มโคคาโคล่าหรือหิวไหมกินป๊อปคอร์นสิ พบว่าหนังเรื่องนั้นนะคะ ขายป๊อปคอร์นกับโค้กเนี่ยได้ยอดขายเพิ่มขึ้นถึง 57% เขาแทรกข้อความนี้ลงในภาพยนตร์ค่ะ ไอข้อความที่ว่าเนี่ยมันกระพริบเร็วซะจนประสาทตาเรารับไม่ทัน คือประมาณ1ต่อ30 วินาทีต่อช่วงเวลาประมาณ 5 วินาทีนะ คือยินไม่รู้หรอกว่ามันเร็วแค่ไหน แต่มันน่าจะเร็วมากๆ เป็นภาพที่จิตสำนึกเรายังไม่ทันรับรู้อะค่ะ เพราะว่าถ้าจิตสำนึกรับรู้แล้วเนี่ย เราอะจะระวังตัว ถ้าเราเริ่มรู้ว่าเขาใส่ข้อความเหล่านี้ลงมาในหนังที่เราดู เราจะเริ่มระวังตัวแล้วว่าข้อความนี้จะมาตอนไหน จิตสำนึกเราจะทำงานเพื่อปกป้องเราทันทีในการที่เราจะสังเกตหรือจับผิดว่าอะไรมันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น Subliminal เนี่ยค่ะ เขาจะทำโดยการที่ไม่ให้จิตสำนึกรู้ตัว ป้องกันการปิดกั้นข้อมูลไม่ให้เข้าไปถึงจิตใต้สำนึกของเรา และมีอีกการทดลองหนึ่งนะคะ นี่หยินอ่านมาจากวารสารสมาคมจิตแพทย์ของประเทศไทย เขาใช้การทดลองเนี่ยค่ะกับคน 64 คนทั้งชายและหญิงนะไม่จำกัดอายุ ในตอนเริ่มต้นเนี่ยเขาจะทดสอบสุขภาพจิตผู้ที่เข้าร่วมการทดสอบก่อนทั้งประเมินทางสุขภาพจิตมีความเครียดไหมมีความกังวลไหมมีสภาพจิตใจเป็นยังไง แล้วทีนี้จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มเท่าๆกันนะคะ โดยที่เขาจะให้เทป2อันเนี้ยคนทั้ง2กลุ่มเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองได้อะไรไปนะกลุ่มนึงเนี่ยจะได้เทปธรรมดาสมมุติเป็นเพลงก็เป็นเพลงปกติ แต่กลุ่มนึงเนี่ยเป็นเพลงเหมือนกันแต่ว่ามีข้อความ subliminal แต่ว่ามันจะเป็นความถี่ต่ำซะจนคนที่ทำการทดลองเนี่ยค่ะไม่ได้ยินคอยพูดให้ผ่อนคลายความเครียดหรือทำให้เขามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นใช่ไหมสำหรับคนกลุ่มที่ฟังเขาใช้เวลาทดสอบประมาณวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะแล้วให้ฟังเป็นเวลาวันละครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำกลับมาเนี่ยพบว่ากลุ่มที่ได้รับเทปที่เป็น subliminal เนี่ยมีความเครียดลดลงมีความร่าเริงแจ่มใสมากขึ้นหรือว่ามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะมีความเชื่อมั่นในตนเองมีความมั่นใจแต่ทีเนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบบอกว่ามัน 100% นะที่ยืนยันว่าอันเนี้ยมัน work จริงๆแล้ว subliminal เนี่ยเขาบอกว่าส่วนมากเนี่ยจะถูกสอดแทรกในภาพของโฆษณาในหนังหรือแม้แต่ในการ์ตูนดิสนีย์นะเดี๋ยวหญิงจะเอาภาพขึ้นไว้ให้ดูถ้าสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอหรือว่าเคยได้ยินมาแล้วก็อาจจะคุ้นเคยกับภาพเหล่านี้
Down, can you on good? Can you just take off? Take off.
และข้อความที่ถูกสอดแทรกอยู่ใน Subliminal ที่เป็นภาพโฆษณาส่วนใหญ่นะคะ มันมักจะเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพศ เรื่องคำพูดของคำว่าเซ็ก เพราะว่าเขาบอกว่าจิตใต้สำนึกของคนเราอะค่ะ nature ของเราเลยเนาะ ธรรมชาติของคนอะคือการสืบพันธุ์ เพราะฉะนั้นเรื่องของเซ็กส์ทำไมถึงดึงดูดเรา ทำไมถึงทำให้เราสนใจโฆษณาชิ้นเนี้ยสนใจ product เนี้ยมากขึ้น เพราะว่ามันมีสิ่งเหล่านั้นนะซ่อนอยู่ เคยคิดกันไหมล่ะว่าที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันนี้เราโดน subliminal กันหรือเปล่า อันเนี้ยมันเป็นเหมือนดาบสองคมเลยนะ เหมือนคนสามารถที่จะแทรกอะไรมาให้เราฟัง ให้จิตใต้สำนึกเรารับรู้ไปโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วหญิงก็คิดว่าการที่เราเห็นภาพอะไรบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งใน IG อะค่ะ การ marketing อ่ะให้ดาราใส่ของนี้ใช้ของอันนี้หรือว่ากินร้านนี้มันเหมือนกับการเป็น subliminal เบาๆนะทำให้เราเห็นภาพมันบ่อยๆรู้สึกคุ้นเคยกับมันจนวันหนึ่งเราก็รู้สึกเอ้ยเราอยากได้บ้างหรือมันก็ดูดีนะหรือมันต้องมีล่ะของมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์อันนี้นะว่าแบบเฮ้ยเราถูกกล่อมโดยการที่เราดูอะไรมากๆหรือเสพอะไรเข้าไปมากๆจริงๆเห็นว่าอันนี้มันก็อาจจะไกลๆของ subliminal แต่เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ subliminal เนี่ยอาจจะไม่ได้มีผล โดยตรงกับการ ตัดสินใจแบบเช่นถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าดื่มโค้กสิแต่ถ้าคุณไม่มีความสนใจอยู่แล้วเนี่ยว่าคุณอยากกินโค้กอ่ะคุณก็อาจจะไม่ได้ทำตามที่ subliminal นั้นนะบอก เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับความสนใจภายในของเราด้วยนะว่าเราอ่ะอยากกินโค้กนิดนึงอยู่แล้วแหละพอเห็น subliminal มันเหมือนกระตุ้นให้เราอยากได้มันมากขึ้นหรืออยากทำมันมากขึ้นอันนี้คือคุณสมบัติที่ subliminal อ่ะมีถ้าสมมติว่าโลกเนี้ยมันคือการที่แบบเราถูกกล่อมโดยสื่อที่เรามองเห็นกันอยู่ทุกวันมันก็ดูหลอนเหมือนกันนะพอมาคิดแล้วก็เฮ้ยหรือว่าเราโดนไปแล้วเราไม่รู้ตัววะและ subliminal เนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบกันล่ะเขาบอกว่าแบบที่1นะคะคือ subvisual message คือการที่เอาภาพเนี่ยมาแทรกให้เราดูเป็นภาพที่เร็วมากจนตาเราจับไม่ทันประสาทของตาเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ process มันออกมาเป็นภาพได้ก็คือเป็นเหมือนตัวอย่างของ drink Coca-Cola และแบบที่2ก็คือ sub audible message sub audible message เนี่ยเป็นเหมือนเสียงความถี่ต่ำค่ะอาจจะเป็นแบบคำพูดหรือว่าเป็นประโยคอะไรบางอย่างที่สอดแทรกอยู่ในเพลงอยู่ในเสียงดนตรีหรือแม้กระทั่งเสียงภาพยนตร์ที่เราดูอยู่เนี่ยมันจะต่ำมากซะจนหูเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ process เป็นคำพูดได้แต่จิตใต้สำนึกเรารับรู้และแบบที่3คือ backmasking ค่ะ backmasking เนี่ยคือการตั้งใจที่จะอัดข้อความเหล่านี้กลับหลังแต่ เวลาที่เราเปิดฟังเนี่ยเราจะไม่ได้ยินข้อความที่ซ่อนอยู่เพราะว่ามันเหมือนเดินไปข้างหน้าเนาะแต่ข้อความนี้มันกลับหลังเขาจะใช้กันมากนะในพวกเพลงร็อกขึ้นชื่อมากเลยในต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่เพลงที่เป็นเพลง heavy metal ที่เขาบูชาซาตานด้วยเขาจะใส่ backmasking ลงไปเพราะว่าเขาต้องการที่จะเหมือนกล่อมให้คนไปนับถือลัทธิซาตานอะไรประมาณนี้โดยข้อความพวกเนี้ยถ้าเราเอาเนื้อเพลงหรือท่อนที่ร้องเนี่ยค่ะไป slow มันแล้วก็กลับมันในโปรแกรมเนี่ยเราจะได้ยินข้อความที่เขาซ่อนอยู่การใช้งานของ Subliminal ในปัจจุบันส่วนใหญ่ตอนนี้คนใช้งาน Subliminal อะค่ะเขาใช้ในแบบที่ให้สะกดจิตใต้สำนึกของตัวเองอะให้ดึงดูดสิ่งที่เราอยากได้เข้ามาโดยการที่ใช้ Subliminal เป็นแบบ audio ส่วนใหญ่จะฟังกันนะคะในต่างประเทศเนี่ยนิยมมากเช่นเปลี่ยนสีตาหรือทำให้ตัวเองสูงขึ้นทำให้ผมยาวขึ้นทำให้ผอมลงทำให้ผิวสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ว เขาบอกว่ามันจะได้ผล ก็ต่อเมื่อคุณไม่รู้ว่าในเทปนั้นอะใน Subliminal นั้นอะคนที่เขาพูดให้คุณน่ะเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างคือเขาจะพูดเหมือนเป็นประโยคที่เขาเรียกว่าเป็น affirmation นะคะ affirmation เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบฉันเก่งฉันเป็นที่รักหรือฉันยอดเยี่ยมเหมือนพูดให้เราฟังอีกทีนึงอะแต่ถ้าเราทำมันด้วยตัวเองอะเหมือนเราทำ subliminal เองอะอันนั้นอะมันจะไม่ work กับเราเพราะเรารู้ไปแล้วไงว่าเราพูดอะไรลงไปบ้าง <laughs> แล้วจิตสำนึกของเราค่ะก็จะต่อต้านสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาทำกันก็คือเขาจะเลือกฟังจาก channel ที่เขาเชื่อถือ เป็นคนที่เชื่อถือได้ ในการที่ฟัง subliminal เพื่อที่จะให้ตัวเองได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ มันเป็นกึ่งๆ เหมือนเป็น law of attraction เหมือนกันนะ จิตใต้สำนึกของเราอะมันจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาได้ การที่ใช้ subliminal เนี่ยเลยเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามา คลิปเนี้ยหยินจะแบ่งออกเป็น 2 อัน เดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว ไม่รู้ว่าทุกคนรู้กันหรือเปล่าว่าหยินอะแอบใส่ subliminal ลงไปในวิดีโอนี้ด้วย เดี๋ยวหยินจะทิ้งโหวตไว้ใน Facebook AWK Journey นะ ให้ทุกคนลองไปกดกันดูว่าคุณคิดว่าข้อความที่หยินใส่เป็น subliminal ลงไปในวิดีโอนี้คืออะไร ระหว่างขาวกับดำไม่รู้ตัวกันเลยสิว่าโดนคุยกับจิตใต้สำนึกไปแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะย้อนกลับไปดูหรือจับผิดนะ เดี๋ยวหยินจะมาเฉลยในวิดีโอหน้านะคะ เพราะฉะนั้น subliminal เนี่ยหยินจะทำ2 part ด้วยกัน อีก part หนึ่งติดตามตอนต่อไปก็คือหยินจะเฉลยว่าหยินซ่อน subliminal ไว้ในวิดีโอเนี้ยตรงไหนบ้างหยินจะลองทดลอง subliminal ให้กับทุกคนได้ดูด้วย ว่าเอ้ยถ้าหยินทดลองใช้ subliminal เป็น sub audible message คิดว่ามันจะได้ผลจริงๆไหม เดี๋ยวหยินจะถ่ายเป็น reaction ให้ทุกคนดู เพื่อที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆมัน work หรือเปล่า แล้วอย่าลืมไปโหวตกันใน Facebook นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกัน แล้วก็คอยให้กำลังใจหยินอยู่เสมอ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หยินด้วยไปแล้วบ๊ายบายกล้องใหม่ดูสวยพริ้งมากเลยอะ